แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่เราเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล สวัสดีค่ะ พวกเราครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวิจิตรรังสรรค์
พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธภาษาอังกฤษค่ะ
Wednesday ค่ะ
สีค่ะ
สีเขียว green ค่ะ วันนี้นะคะเรานักเรียนรู้ไหมคะว่าวันพรุ่งนี้คือวันอะไรเอ่ย วันพรุ่งนี้คือวันที่ 12 สิงหาคือวันแม่นะคะ
ค่ะ วันแม่แห่งชาติ
วันนี้นะคะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะครูปุ้ยต้องบอกว่าครูปุ้ยนะคะ มีประวัติของวันแม่แห่งชาติมาเล่าให้นักเรียนฟังค่ะไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ งานวันแม่นะคะ จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2486 ณ สวนอัมพร แต่ช่วงนั้นนะคะ เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้น ก็เลยทำให้หลายปีต้องงดงานวันแม่ไป แต่เมื่อวิกฤตสงครามโลกสงบลง หน่วยงานก็ได้พยายามจัดวันแม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือวันที่ 15 เมษายน โดยเริ่มจัดตั้งแต่ปี พ.ศ. 2493 แต่ก็ต้องหยุดลงอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากกระทรวงวัฒนธรรมถูกยุบลงไป และต่อมาสมาคมครูคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ได้จัดงานวันแม่ขึ้นอีกครั้งในวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2515 แต่ก็จัดได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ จนกระทั่งเมื่อปี พ.ศ. 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ได้กำหนดวันแม่ขึ้น ให้เป็นวันที่แน่นอนนะคะ เพราะจากที่ผ่านมาก็คือวันแม่ไม่แน่นอนเลย
ใช่
ค่ะ โดยถือเอาวันที่ วันเสด็จพระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระพันปีหลวงในปัจจุบันนี้นะคะ วันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ และกำหนดให้ดอกไม้สัญลักษณ์ในวันแม่คือดอกมะลิค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแบบประวัติวันแม่นะคะ วันนี้ครูชูมีกิจกรรมนะคะ มาทำก็คือการ์ดวันแม่นะคะ การ์ดวันแม่ แต่ถ้านักเรียน แบบว่าไม่อยาก
ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้าน
ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านทำการ์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษกระดาษอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็มาใช้แปะในการ์ดเราสร้างสรรค์ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้านักเรียนแบบว่าไม่อยากทำการ์ดเราก็เก็บดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ไปเก็บดอกไม้มาร้อยเป็นมาลัยหรือว่ามาร้อยเสียบไม้อย่างเงี้ยค่ะเอาไปกราบคุณแม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ กราบยังไงนะคะคุณจำเนียนขั้นตอน
อ๋อ
กราบที่ตักคุณแม่ไม่แบมือนะคะนั่นแหละค่ะคือการกราบคุณแม่นะคะถ้าแบมือคือการกราบพระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะงั้นเรามาทำการ์ดกันเลย
มือเปล่าเฉยๆก็ได้ค่ะ
ได้
ใช่ค่ะ
มือเปล่าเฉยๆก็ได
ไม่ต้องมีดอกไม้ก็ได้
้
แค่บอกว่าแม่คะหนูรักแม่นะคะ
หนูรักแม่ค่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็กราบลงไปที่ตักนะคะ
แล้วกราบ กราบอย่างเงี้ยเออใช่
ก็ได้ แสดงความรัก
เป็นการแสดงความรักกับแม่ในวันแม่ก็แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะไปค่ะเรามาทำการ์ด
ไปทำกันเลยค่ะ
อันนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะการ์ดของครูชุแล้วค่ะไหนการ์ดของครูจำเนียนค่ะ
นี่ นี่ของครูจำเนียนนี่ของครูปุ้ย
ของปุ้ยนะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าด้านล่าง
ด้านในนะคะ
ก็เสร็จแล้วนะคะถ้ายังไงนักเรียนก็ลองไปทำตามดูนะคะแต่ถ้านักเรียนไม่ทำไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์อะไรเงี้ย
ไม่มีอุปกรณ์ก็ ไหว้ก็ได้ค่ะ
ไหว้ธรรมดาก็ได้ค่ะไหว้แล้วก็บอกรักแม่หอมแก้มไปสักทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ใช่ไหว้สวยๆใช่
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย